กุญแจคือสิ่งที่สำคัญในชีวิต ถ้าท่านมีกุญแจแล้วนะครับ สามารถไขความลับได้ทั้งโลกนะครับ เหมือนเช่นนี้ Mini Cooper นะครับ ลูกค้ามีกุญแจนะครับ แต่เกิดความเสียหายเนื่องจากอายุการใช้งานนะครับ ปุ่มทะลุพังไม่สามารถไขสตาร์ทและก็กดรีโมทได้นะครับมาหาช่างกุญแจเอชินแก้ไขให้ท่านนะก็สตาร์ทได้นะครับ แก้ไขตรงจุดนะครับ ตัวนี้เราแก้ไขเปลี่ยนกรอบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโมดูลชิปนะครับ แก้ไขให้หมดนะครับ ก่อนจะส่งมอบเราจะทดสอบให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้นะครับสามารถกดรีโมทได้ไวๆนะเนี่ยนะครับไฟขึ้นมาแล้ว ตัวเดิมกดไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับล็อก กดล็อก ล็อก กดล็อกมา test สตาร์ทกันนะครับกุญแจถ้าไม่ได้ลงโปรแกรมท่านจะไม่มีความหมายสตาร์ทไม่ติดนะครับ มานี่เลย ถ้าได้ลงโปรแกรมแล้วท่านก็จะใช้รถได้ถูกต้องนะครับมา เราเข้ามาไม่ค่อยได้นะมันแคบนะสตาร์ทอย่างนี้เลย กุญแจที่เราแก้ไขให้นะครับเครื่องฟิสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ก็แก้ไขปัญหาตรงจุดได้นะครับ ส่วนตัวเดิมของลูกค้านี่นะครับ มีการชำรุดเสียหายนะครับ และก็ที่สำคัญสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไอที่ on เห็นไหมครับติดแล้วก็ดับนะครับ พวกนี้มีเขาเรียกว่ามีชิปมี immobilizer นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใด มีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ โทรมาหาเราได้ที่ 0838978964 นะครับ ช่างกุญแจชินบริการในทั้งในและนอกสถานที่สาขาใหญ่อยู่ที่โลตัสบางใหญ่นะครับ ราคาโดนใจแน่นอนนะครับ นี่เลยโดนใจนะครับมาเลย ท่านจะได้ใช้กุญแจตรงรุ่นนะครับ สตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ นี่เลย Mini Cooper R56 ขอบคุณครับ